สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับเด็กน้อยฝรั่งนะคะ
อีกแล้วครับท่าน
หน้าขาวๆนั่งอยู่ตรงนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้มากินข้าวกับหลานนะคะ
มือไปจับพื้นอีกแล้ว มือไปจับพื้นอีกแล้ว
ก่อนส่งหลานไปอังกฤษค่ะ
บ่ได้ไปดอกเขาบ่ให้ไปดอก
<laughs> ที่ร้านลมโชยนะคะ ลมโชยปลาเผาค่ะ ลาดกระบังค่ะ ในวันฝนตกนะคะ
ขึ้นมา
ลาดกระบังเขตอะไรเขตหนองจอก
กำลังจะหยุดแล้วบ่ายก็หยุดแล้วแหละ
ในวันที่ฝนตกค่ะ มากินข้าวกับหลานค่ะ
น้ำด้วยนะครับโซดาขวด
นะคะ
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา
นี่นะคะ
สั่งเรียบร้อยแล้ว
สั่งน้องผู้หญิงเลย
ร้านอยู่ข้างๆบึงน้ำนะคะ บรรยากาศเย็นสบายค่ะฝนตกปล่อยๆค่ะ
มัน ไป จับสายลูก
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิ นี่ไง <laughs> เด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยนะคะ
ถ่ายคลิปก่อนหรือยัง
นี่นะคะ อาหารที่นี่มีหลากหลายเลยนะคะ มีอาหารอีสาน มีปลาเผาค่ะ อันนี้แกงหน่อไม้นะคะ อันนี้แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เป็นแกงเปิดนะคะ อันนี้ยำสามเห็ดนะคะ ยำสามเห็ดนะคะ
ปีไหม
นี่อันนี้ส้มตำปูปลาร้านะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ปูปลาร้า
กินบ่เฟ่
น่าแซ่บน่าแซ่บ
แซ่บด้วยเนี่ย
กินข้าวกับเบียร์นี่นะ
นะคะ
อืม
เดี๋ยวรอปลาเผานะคะ
มาเพน
ชิมแกงหน่อไม้กันนะคะ
แก้วสีม่วงนี่นะ
นะ
เห็นป้าไหม
ค่ะ โอ้ นี่นะคะ
ลูกปลามาแล้วครับ
โอ้ยปลาเผามาแล้วค่ะ ปลาเผามาแล้วนี่นะคะ
ลักกี้นั่งนั่งนั่งลงดีๆลูกนี่ไงน้ำหนู
พี่เอาถาดไปด้วยเลย
พัดลมหน่อยไหมครับผมรู้ถึงจะอบอ้าว
เบาๆก็ได้ค่ะพี่ เปิดเบาๆให้สายๆหน่อย พอไล่แมลงวัน ปลาเผาตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ร้านลมโชยปลาเผานะคะ
หยุดที่อะฝนหยุดก็โอเคแล้ว
ค่ะ นะ
บ่ายไม่มี
น่าทานมากๆเลยนะคะ พอดีตอนเที่ยงพอดีค่ะ
ตกก็ไม่ตกนะครับฝนก็เลยอบอ้าวไปหน่อย เบอร์หนึ่งได้เนาะ
ได้ค่ะ สายๆค่ะ พี่คะ ร้านนี้เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับผม
เปิดทุกวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะพี่
11 โมงถึง4 ทุ่มครับ
11 โมง 4 ทุ่มเลยเนาะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
พอแพ้แล้วมั้ยเนี่ย เป็นร้าน
ปลาเผา
เอาอยู่ไหนเขามันกินอะไรกันเนี่ยสร้างปลาสร้างกับข้าวแต่งเขาละ โอ้ ลมโชยปลาเผาพี่แวนมาป่ะพี่แวน
อะไร
นะคะ
แล้วพี่
วันนี้บรรยากาศเย็นสบายนะคะ มากินข้าวกับน้องค่ะ กับน้องนะคะ มากับลุงด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องกำลังจะตามมาอีกคนนึงนะคะ นี่ค่ะ
อะไร
บรรยากาศริมบึงค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ ปลาเผาส้มตำนะคะ
เออเดี๋ยวมันอยู่ใต้โต๊ะนั่นน่ะ เด็กน้อยเออ
ยำสามเห็ดค่ะ
นี่ปลาทับทิมใช่ไหม
เขาขันขึ้นมาหรือยัง
อันนี้ส้มตำแบบไม่เผ็ดนะคะ ส้มตำของลุงแบบไม่เผ็ดค่ะ อันนี้ข้าวผัดนะคะข้าวผัดปู ข้าวผัดปูของเด็กคนนี้ เด็กดอนคนนี้เด็กหน้าขาว ให้เขิน บรรยากาศโดยรอบค่ะของร้านลมโชยปลาเผานะคะ นี่นะคะ กลางคืนก็จะมีดนตรีด้วยนะคะ ตรงนู้นเป็นครัวนะคะตรงนู้นเป็นครัว แล้วก็มีซุ้มด้วยนะคะ มีซุ้มให้นั่งด้วยนะคะตรงนู้นนะคะมีซุ้มนะคะ มีซุ้มอยู่1 2 3 4 5 6ประมาณ6ซุ้มค่ะ มีซุ้มให้นั่งด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบริมน้ำนะคะก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้ค่ะเพราะตรงนี้จะอยู่ ติดกับน้ำค่ะอยู่ริมน้ำนะคะ นี่นะคะ ร้านนี้จะตั้งอยู่ เข้ามาตรงซอยตรงวัดพลมณีนะคะ อยู่ใกล้ๆกับ หมู่บ้านพิสารนะคะพิสารลาดกระบังนะคะ ค่ะ ถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็เชิญได้เลยนะคะ ร้านลมโชยปลาเผาค่ะ